เอาละทุกคนมาดู Funtouch โอ เอส กันบ้างนะคะ นี่คือ Funtouch OS สิบห้า บนพื้นฐาน Android สิบห้า ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สำหรับ ROM Global นะฮะของทาง vivo เนี่ยก็คือ Funtouch OS นั่นเอง แต่ถ้าเป็น ROM จีนก็จะเป็น Origin ใช่ไหมหลายคนก็เอออยากได้ ROM จีนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้ว่าฟังก์ชันบางอย่างมันก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่นะฮะแล้วแต่อันกันไปนะ สิ่งแรกที่จะบอกก่อนเลยก็คือความ smooth นั่นเองนะที่ทุกแบรนด์เนี่ยพยายามจะทำให้มันดู smooth ที่สุด มีความลื่นไหลให้ได้แบบมากที่สุดนะฮะในการที่จะมีการเคลื่อนตัวของตัวแอนิเมชันต่างๆ การตั้งค่าเนี่ยพอเป็น Android รุ่นใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันสามารถปรับตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะมากนะ Color Sound นะฮะ Widgets Home Setting ต่างๆ Wallpaper อันนี้ต้องบอกว่าปรับได้เพียบเลยนะครับวันนี้เราอยู่กับ vivo วี ห้าสิบ นะคะแล้วก็ Funtouch OS เวอร์ชันสิบห้า ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เราเริ่มต้นจากตัวของ Dynamic Effect ก่อน Dynamic Effects เนี่ยก็คือสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Interface Animation ต่างๆนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยน Home Screen Transition เนี่ยและดุดปรับเป็นตัวของ Comfortable นะฮะ Comfortable เนี่ยคือสะดวกสบายเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนตัวที่ช้าหน่อยนะ Comfortable เนี่ยถ้าเป็น Efficient จะเร็วพรึบเห็นไหมพรึบแล้วก็ moderate ก็คือปานกลาง อันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าน่าดูแต่ชอบแบบ comfortable ที่สุด เพราะว่ามันมีความแบบเนียนตามากแบบพรึบพรึบไหม เออ เราชอบประมาณนี้ ดังนั้นที่เราเล่นตอนแรกเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเราจะจะ efficient ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเร็วมากมันจะเร็วมากเลยจะฟึบฟึบฟึบเลย แล้วแต่เราชอบ แต่นั้นดูว่าถ้ามันช้าหน่อยอ่ะ มันดูดูมีคลาสดิจึ๊บเออ มันค่อยๆแบบไหลๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบนะคะ ด้านบนนะคะในตัวของ Part Control Center ต่างๆข้างบน หรือว่าพวก Quick Panel ต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวหนังสือมันจะอยู่ข้างใต้เล็กๆอย่างนี้นะ แล้วก็ไอคอน shortcut อันนี้แบบ default ก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถปรับตั้งค่าด้านบนนะคะ ได้ด้วยการกดรูปดินสอ แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะเป็น Color Inversion Data Saver Screencast ก็คือขึ้นหน้าจอนะคะ เป็น Mini Screen Mode Extra Dim ต่างๆนะคะ แล้วก็มี Song Search นะคะ อันนี้จะเห็นว่า ยู ไอ ใหม่ๆใส่มาหมดแล้ว ก็คือเน้นมาในเรื่องของการค้นหาเพลงนะคะ Live Caption ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Edit ที่ใส่มา แล้วก็ตัวนี้เรามาดูกันว่าเราแตะปุ๊บเราจะมีอะไรให้ใช้ไหม อันนี้กดปุ๊บมันยังต้องเข้ามาที่หน้าใหญ่อยู่ จริงๆแล้วเนี่ยควรเป็นอย่างยิ่งที่จะแตะปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะมันมีคล้ายๆกับเมนูเล็กๆอย่างเงี้ยขึ้นมาได้ทุกอันถูกไหมนะคะแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นมาทุกอัน มันมีแค่บางอันโอเคป่ะ มันมีแค่บางอันนะฮะ Flashlight เปิดปิดไม่มีแล้วละ Link Mode นี่ไม่ได้ละ อันนี้จริงๆควรจะแบบขึ้นมาได้ตึ๊บๆๆนะ จะมีแค่บางอันนะฮะ Dark Mode อย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วเราเป็น Dark Mode ก็ได้ Always on นะคะ แบบนี้ อันนี้อยู่ที่มุมมองนะ แต่เราคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยคือมันน่าจะทำได้อีกนิดนึงนะ อีกนิดนึงในความรู้สึกของเรา อันนี้ก็สวยดีนะฮะ ในตัวของเสียงนะคะ volume ต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้างๆนะคะมี Smart Sidebar แบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยได้ใช้งานกัน เวลาเรากดออกมาปุ๊บ ก็จะกลายเป็น pop up ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกแบรนด์เนี่ยพยายามใส่มา แล้วเห็นไหมว่าโน้ตทุกแบรนด์เนี่ยจะมี เอ ไอ หมดละ ทุกคนดูนี่ นี่ เอ ไอ Enter content to use เอ ไอ creation นะฮะ ก็คือมีการใส่พวกนี้เข้าไปนะก็เป็น create อ่ะเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนเมื่อกี้เลย create อะไรเดียอ่ะ daily workout นะเหมือนกันเลยอ่ะ นะฮะเราก็ใช้ เอ ไอ creation เนี่ยในการ create นะฮะแต่ว่าต้องต้อง sign in vivo ก่อนนะฮะแล้วก็กด เอ ไอ นะคะนี่นะฮะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมี smart layout นะก็คือการจัดวางมี summarize ก็คือการสรุปนะมี extract to do's ก็คือออกมาเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะฮะแล้วก็มี translate นั่นเองนะฮะตรงเนี้ยจะเห็นว่า เอ ไอ creation เนี่ยมันจะไม่สามารถใส่ prompt ได้เหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าจะเน้นการแปลการจัด layout อะไรต่างๆ มากกว่านะฮะที่มีการจัดขึ้นไปเนี่ยพอเรากดตัวแรกปุ๊บนะคะก็จะมีการ generate ขึ้นมาเลยว่าอ่ะคุณจะออกกำลังกายอย่างไรแบบไหนบ้างนะ daily workout routines ขึ้นมาแบบเพียบเลยนะฮะแล้วก็โอ้มีให้แบบเป็นหน้า สาม หน้า สี่ หน้า ห้าเห็นไหมเนี่ย warm up กี่นาทีกี่นาทีคือเจ๋งโคตรเลยนะ อันนี้ทำทำดีกว่าของเสี่ยวมี่อยู่นะถ้าอันนี้นะเราแอบชอบอยู่เหมือนกันนะคะก็เพราะว่ามันมีการแบ่งชัดเจนมาก ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ เอ ไอ มันมีเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าการจัดวางเนี่ยอันนี้คล้ายๆ ChatGPT เลย มีการใส่หัวข้อโบตัวหนามาให้เรียบร้อยทำ squat อย่างไร push up อย่างไรอะไรเงี้ยเท่ดีเหมือนกันนะอืมแล้วก็เราก็ replace ไปก็ได้นี่ลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้สบายหวานเจี๊ยบนะคะคราวนี้เรามาลองสร้างภาษาไทยกันนะคะภาษาไทยเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เรียบร้อย ก็คือเราก็พิมพ์ภาษาไทยไปเลยสร้างตารางการออกกำลังกายต่อวันก็จะสร้างขึ้นมาแบบเป็นภาษาไทยให้เลยว้าวซ่าไหม อ่า อันนี้ก็คือใน part ของที่เขาใส่มานะในตัวของเขาเรียกว่า เอ ไอ ในตัวของโน้ตนะที่ใส่มาให้หน้าตาของเขาโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของการออกแบบแล้วก็ wallpaper แล้วกันนะคะ หน้าการเปลี่ยนในตัวของ Lock Screen Wallpaper ต่างๆนะฮะก็เห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนไอคอนได้นะฮะแล้วก็อันนี้คือความมนโค้งมนเห็นไหมเราสามารถปรับได้เลยว่าคุณจะเอามากเอาน้อย แล้วก็จะเอาไอคอนเล็กหรือว่าใหญ่นะนี่ก็คือสามารถเลือกได้หมดเลยนะดูว่าใหญ่ๆก็ดีมองเห็นชัดดีแล้วก็โชว์ไอคอนเนี่ยเอ้ยหรือว่าฉันอายุเริ่มเยอะแล้วฉันชอบใหญ่ๆมากกว่านะคะ color and style นะฮะ อันเนี้ยตอนแรกเราดึงข้างบนมามันจะเป็นสีออกน้ำเงินใช่ไหมแต่เนี้ยเราสามารถเปลี่ยนให้มันเข้ากันกับตัว background ได้นะฮะ ก็คือ เอ ไอ ก็จะคำนวณมาแล้วว่า โอเค เนี่ยคุณซื้อ วี ห้าสิบ สี Ankara Red มานะจ๊ะนั้นทุกอย่างควรจะเป็นสีนี้สิ อ่ะเราก็กดเปี้ยงมันก็เลือกสีมาให้นะฮะ apply เรียบร้อย แล้วทุกคนดูเกิดอะไรขึ้นทะแดนเป็นไง มาแล้ว โอ้โห สุดอย่างยอดไหมอันนี้ก็จะเป็นใน part ของการออกแบบต่างๆนะคะว่าเราชอบแบบไหนมากกว่ากันนะคะ แล้วแต่มุมมองว่าชอบหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ว่ามันก็น่ารักดีนะคะในการตกแต่งต่างๆ ที่ที่ vivo เนี่ยเขาพยายามจะใส่มานะคะแล้วก็มีอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับการเดิน ก็คือถ้าเราเดินไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบดอกไม้ดอกไม้จะบานนะคะมี moonlight นะคะก็คือ <laughs> มันจะประมาณเนี้ยนะนี่ก็ สี่พันเก้าร้อย อ่ะเดินไป ดอกไม้ก็จะบานไป ก็มีความสวยงามดีนะคะแต่ก็เราว่ามันก็ยังไม่ไม่ peak มากเท่าไหร่ในตัวของอการตกแต่งในตัวของพวก lock screen ต่างๆนะจริงๆแล้วเจ้าอื่นแบบอลังการเวอร์วังอ่ะอ่ะระหว่างที่อัดมีดาวน์โหลดด้วยนะฮะอ่ะ install เลยอ่ะพี่เต็มที่ อ่ะเรามาดู lock screen กันนิดนึงนะคะตัว lock screen หรือว่าหน้าจอล็อกเนี่ยก็จะออกมาแบบนี้ให้ดูรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะฮะ always on display เราเปิด always on display ได้นะฮะ always on display ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เราเนี่ยได้เลือกกันนะอู้หน้าตาคุ้นมากนะคะมีอ่านี่นะคะ beauty of humanity ความงดงามแบบมนุษย์ของมนุษยชาติไม่รู้แปลว่าอะไรดี นะมี sunset อะไรเงี้ยแต่ว่าจะเห็นไหมว่าไอตัว always on display ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอลังการมาก มันจะแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ wallpaper เนี่ยเราสามารถเลือก wallpaper ได้ใช่ไหมฮะธีมต่างๆเนี่ยก็จะมีเมื่อกี้มี Moonlight ที่เราเล่นกันใช่ไหมมี Royal Gold Iris มี Ascent นะคะอันนี้มันเป็นเครื่องที่ดุดไม่ได้ลองเมื่อวานได้ดุดลองหมดแล้วกับ เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะมี Static นะฮะ Wallpaper ต่างๆนะฮะก็อันนี้แบบนี้แหละ จริงๆ มันยังไม่มีแบบพวก Dynamic Wallpaper มานะฮะนี่นะฮะก็ edit ไปเปลี่ยนไป นี่นะฮะก็จะมี Live Wallpaper ด้วยนั่นเองนะคะก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าจะชอบแนวไหนมากกว่ากันนะฮะก็นี่นะฮะ Live Wallpaper เป็น Ocean ทะเล คือเขาเน้นความเป็น aqua ก็คือแบบเป็นน้ำอันนี้ดูไปลอง search ดูเนี่ยเขาจะเน้นแบบน้ำเวลากดเข้ามีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งอะไรเงี้ยเหมือนน้ำอะไรเงี้ยจะเป็นแนวแนวนี้มากกว่าสำหรับตัว vivo นะโอเคไหมอ่ะนี่ก็คือส่วนของการปรับแต่งตั้งค่านะคะในตัวของ Always on Display ไอคอนต่างๆนะคะมี Themes จริงๆ Themes เนี่ยเราดาวน์โหลดเพิ่มได้นะเขาก็มีเหมือนกันนะคะแล้วแต่เราเลย เดี๋ยวนี้ก็ทุกเจ้าก็จะพยายามขาย Themes นะแล้วก็ธีมก็ขายกันอยู่แบบสิบ บาท สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ อะไรเงี้ย wallpaper อย่างเงี้ยนี่น้องคนเนี้ย หก บาท <laughs> เป็นต้นแล้วแต่เราจะชอบนะฮะก็เราก็ลองปัดปัดดูว่าเออชอบอันไหนอันไหนดูสวยงามก็เราก็เลือกสิ่งนั้นมาแล้วถามไปดูนะเราว่าเรื่องการจัดสรรอะยังดูวุ่นวายไปหน่อย มันยังดูไม่เป็นสัดส่วนมาก ยังมีความแบบต้องเยอะสิ่งอยู่ในการปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่อะไรอย่างงี้นะในความรู้สึกของเรานะอันนี้คือความรู้สึกของเรา แต่ถ้าถามเรานะในความลื่นไหลเนี่ยอันนี้ลื่นจริงนะฮะอันนี้ไม่เถียงเลยแต่ว่ายังมีความวุ่นวายนิดนึงนะฮะในการตั้งค่าในการกดนู่นกดนี่เนี่ยมันยังแบบอาจจะดูซับซ้อนหน่อย ต่อมานะคะก็จะเป็นในตัวของ ยู ไอ ที่เป็นตัวหนังสือต่างๆ ที่นดุจบอกว่า คือ มันจะมีอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกที่ทำตัวนี้เป็นหัวข้อขึ้นมาก่อน แล้วก็จะใส่แบบว่ารายละเอียดเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของมันเนี่ยพอตัวข้างบนมันมันหนาไม่พออ่ะมันทำให้เราแยกหัวข้อออกจากข้างล่างเนี่ยไม่อาจจะไม่ได้ชัดมากภาษาไทยก็เหมือนกันไม่ต่างกันนดุดลองหมดแล้วก็คือถ้าเอาง่ายๆ One ยู ไอ ก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาจะไม่ได้ใส่คอมมานะเขาจะใส่เป็นจุดๆๆขึ้นมาแทนนะเนี่ยมันจะคล้ายๆกันก็คือว่าเหมือนแบบไปใส่ตัวหนังสือเยอะๆคืออันนี้จริงๆเราก็ไม่ไม่ได้ชอบมากนะมันอาจจะดู clean ขึ้นจริงๆแต่ว่ากลายเป็นว่ามันเยอะอะมันเยอะสิ่งไปนิดนึงอะ ทุกคนว่าไหมนะถ้าเก็บเทียบกับเสี่ยวมี่เดี๋ยวให้เปิดเสี่ยวมี่ให้ดูอ่ะเนี่ยอย่างเสี่ยวมี่จะเป็นอย่างเงี้ย คือมันก็จะแบบว่า อืมไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปข้างล่างอย่างเงี้ยเราว่ามันโอเคมันดู clean กว่านะในความรู้สึกของเราอ่ะหรืออย่าง iPhone อย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะแบบประมาณเนี้ยแล้วเราค่อยกดเข้าไปดูว่าแต่ละเป็นอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันดูง่ายกว่าในความรู้สึกของเรานะอันนี้มันแอบเยอะไปนิดนึงก็เลยทำให้อาจจะดู แล้วมันดูเยอะอะเข้าใจใช่ไหมทุกคนอืมคราวนี้มาดูด้านล่างกันบ้างนะคะด้านล่างมี navigation bar นะคะสามารถที่จะปัดไปเพื่อที่จะดูแอปพลิเคชันที่เราเนี่ยเปิดก่อนหน้าได้นะคะแบบนี้อ่า เปิดแบบนี้เลยนะคะก็คือใช้ไอตัวด้านล่างเนี่ยในการเลื่อนเปิดเลื่อนเปิดแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ไอตัว vivo browsers เนี่ยถ้าเกิดเราเผลอเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะมีโฆษณาเยอะมากเลยนะคะเวลาคุณอยากจะปิดอะไรเนี่ยให้คุณแตะค้างไว้อย่างนี้แล้วก็กด turn off notification แล้วก็ปิดตัวนี้ให้หมดนะฮะมันก็จะทำการปิดถ้าเกิดเราเจอเบราว์เซอร์ของ vivo เนี่ยจะเจอโฆษณาวิ่งมาตลอดเลยทุกคนใช้ vivo แบบโอ้พี่มันเยอะจังปิดได้แต่ว่าไม่ควรแบบใส่มาเยอะขนาดนี้ <laughs> เยอะเหลือเกินอันนี้ก็ปิดไปได้นะคะก็สามารถปิดเลยหลังจากที่เราปรับไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถลากขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยได้ว่าเออเราเคยเปิดแอปอะไรมาบ้างนะคะกดปุ่มนี้ก็จะกลายเป็นแผงแบบนี้นะคะก็จะเปิดอย่างนี้นะฮะเออตึ๊ดอย่างนี้นี่จะเป็น recent apps หรือว่าแอปที่เราเคยเปิดมาก่อนอันนี้เนี่ยนะก็สามารถเลือกได้แล้วก็จะมีจุดเนี่ยให้เราเนี่ยกดปุ๊บเนี่ยจะมี split screen นะฮะก็คือการแบ่งหน้าจอแล้วก็เป็นหน้าจอเล็กนะเป็น pop up small window ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะคะก็เราสามารถกดที่จะแบ่งสองหน้าจอได้นั่นเองนะคะส่วนตัว widget ของทาง vivo เนี่ยนะคะก็จะอยู่ทางหน้านี้นะกดมาปุ๊บก็จะเป็น widget แบบนี้จริงๆแล้วก็อันเนี้ยก็คือหน้าตาเหมือนเดิมเลยที่เราเคยเล่นกันเลย Clean Up Nano Sticker อะไรเงี้ยคือเราคิดว่าเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่สำหรับตัว Funtouch โอ เอส สิบห้า นะมันก็จะแบบเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบเปลี่ยนแบบเหมือนยกเครื่องทั้งชุดแบบแอนิเมชันแบบอะไรเงี้ยอาจจะยังแบบไม่ได้เห็นเราก็อยากเห็นเหมือนกันนะว่าถ้าแบบเป็น Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบหก หรืออะไรเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะอันนี้เราก็รู้สึกว่าอืมมันก็ดีแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว้าวเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะในความรู้สึกของเรานะคือมันก็อืมประมาณเนี้ยนะฮะในการใช้งานต่างๆ widget นะฮะเนี่ยเอาวางตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยอืมประมาณนี้ นะทุกคนแล้วก็ vivo เนี่ยเขาเน้นในการเปลี่ยนพวกเอ่อเขาเรียกว่า animation จะเห็นว่าพอเราเข้ามาที่ dynamic effect ปุ๊บเนี่ยตัวชาร์จเราก็เปลี่ยนได้ว่าอยากจะได้ชาร์จแบบไหนเห็นไหมเออเลือกเอาเลยก็จะเน้นมาทางแนวเนี้ยแล้วก็มี ยู เอส บี ว่าเวลาเสียบ ยู เอส บี แล้วเนี่ยอยากจะให้เป็นรูปอะไรเออแบบนี้นะคะแล้วก็มี Screen on off animation ด้วยว่าอ่ะปิดอยากให้ปิดแบบไหนเปิดแบบไหนอะไรเงี้ยคือมันจะแบบเหมือนว่าเน้นปรับแต่งว่าแบบเอออยากได้แนวแนวไหนมากกว่านะคะนะแล้วก็มี fingerprint ใช่ไหมอ่ะว่าอยากจะให้แบบเวลาเราแตะนิ้วไปเนี่ยกดขึ้นมาเป็นรูปอะไรอะไรแบบเนี้ยเวลาปลดล็อกใบหน้าเป็นรูปอะไรอะไรเงี้ยก็จะเน้นมาในเรื่องของการปรับแต่งนะคะในตัวของแอนิเมชันในส่วนต่างๆมากกว่านะคะแบบนี้นี่เองแล้วก็มี ambient light effect เออนะเวลาเปิดเพลงอยากได้แบบไหน music แบบไหนเนี่ยมีฟ้าๆออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะประมาณนี้มากกว่านะในส่วนของ ยู ไอ กล้องนะคะก็จะมีโหมด Night Portrait Photo ต่างๆนั่นเองนะคะก็เห็นว่าข้างบนเนี่ยมี Live Photo ปรับตรงนี้ Size ปรับตรงนี้นะคะนะจริงๆนั้นเราจำไม่ได้แล้วว่ารุ่นก่อนเป็นยังไงแต่เราจำได้ว่ารุ่นเนี้ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันดันข้างล่างขึ้นตรงเนี้ยนะทุกคนดู เนี่ยมันจะกลายเป็นโหมด film camera เออเอาไว้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างงี้นะคะตรงเนี้ยแล้วก็ปรับกรอบภาพได้ว่าอยากได้กรอบภาพแบบไหนอะไรยังไงอันเนี้ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาจำได้ว่ารุ่นที่แล้วมีนะคุ้นๆว่ามีนะคะถ้าคุ้นๆว่ามีอยู่เหมือนกันแล้วก็ตัว Movie นะคะมี Micro Movie ก็คือเหมือนเป็น short อะแต่ว่าเขาจะกำหนดให้เรามี Casual มี Food อะไรเงี้ยให้กับเราสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นหลังๆในใน ยู ไอ ก็คือใน part ของการทำ short video แบบแนวตั้ง แล้วก็จะเหมือนมี guideline เนี่ยให้กับเราเห็นไหมเป็นเป็นเหมือนเป็น vlog คร่าวๆให้แบบ Food Diary อย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ more ต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็จะมีโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ Ultra เอช ดี Document นะฮะโหมดนี้เป็นโหมดที่เอาไว้ถ่ายเอกสารแล้วทำให้ปรับให้มันชัดขึ้นลบเงาลบอะไรได้อย่างนี้นะคะนี่นะฮะก็จะเป็นโหมดที่แบบเหมือนกับถ่ายเอกสารมาปุ๊บก็ออกมาเป็นเอกสารเห็นไหมแล้วก็แบบเงาเงาก็จะหายไปแบบนี้ ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ vivo เนี่ยเน้นมาว่าเออจะใช้ เอ ไอ ช่วยนะฮะในการทำให้การถ่ายเอกสารซึ่งในปัจจุบันสำคัญมากๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นะคะในตรงนี้อ่ะ portrait ต่างๆนะคะโหมดที่เป็นไซส์ต่างๆ อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะคะก็เราว่าถือว่าเป็น ยู ไอ ที่เปลี่ยนไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ vivo ถ้าเราลองลองเล่นมาเนี่ย มันอันนี้โหมดถ่ายดวงดาวนะ Astro เนี่ยนะฮะจริงๆน่าจะต้องปรับเปลี่ยนเยอะกว่านี้นะในความรู้สึกของเราถ้าอยากจะแบบยกเครื่องชุดใหญ่อะไรเงี้ยแต่คิดว่าเขาจะมองว่ามัน work อยู่แล้วมันดีอยู่แล้วก็เลยอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนมามากสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของ เอ ไอ กันบ้างนะคะ เอ ไอ เนี่ย vivo จะพึ่งพา Gemini เป็นหลักเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มี เอ ไอ อะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่นะคะดังนั้นมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของรูปภาพเป็นหลักในเรื่องของ เอ ไอ นะเช่นอัลบั้มอ่ะกด edit นะคะแล้วก็จะมีตัวของ เอ ไอ Erase นะคะที่สามารถลบได้นั่นเองซึ่งอันเนี้ยเราว่ามันก็เจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถ detect สิ่งที่เราต้องการจะลบได้แล้วก็ทำการ gen ตัวนี้ให้ด้วยเห็นไหมอันนี้เนียนอันนี้ดีคือเรื่องรูปถ่ายหรือว่าการแต่งภาพเนี่ย vivo ไม่แพ้ใครนะคะเนี่ยออกมากริบเลยนะคะสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆรวมถึงตัวของ เอ ไอ Cutout นะคะอย่างเช่นอ่ะอยากจะเอารูปพี่ออมออกมาเนี่ยเราแค่แตะพี่ออมค้างไว้แล้วกด copy image เนี่ยกด save เนี่ยทุกคนจึง save to album เรียบร้อยนะฮะ แต่ดึงออกมาแล้วนี่เป็นพี่ออม die cut มาแล้วเร็วมากนะคะความเนียนก็โอเคนี่แอบลบนิดนึงตรงดำๆนิดนึงก็ได้ละนะฮะคือแบบว่าเราว่าเขาทำได้ดีนะในตัวของการตัดต่างๆนะฮะคือถ้าเป็นเรื่องรูปถ่ายเนี่ยก็คือก็มาสิแบบ vivo ได้หมดนะคะเจ๋งเป้งไม่แพ้ใครคราวนี้มาดูการตกแต่งใบหน้ากันหน่อยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะตกแต่งใบหน้าพี่ออมนิดนึงแล้วกันเราเข้าไปที่ edit ใช่ไหมคะแล้วก็มีคำว่า beauty เนี่ยโอ้โหมีปรับได้หมด skin tone make up short face คือพี่อยากได้อะไรอ่ะถ้าเป็นแบบเรื่องรูปถ่าย vivo คือแบบได้หมดอ่ะพี่พี่จัดมาแล้วก็มี auto ให้เราด้วยอ่ะผมแบบไหนพี่ natural ยังไงเห็นไหมบีบหน้านิดๆนะคะแล้วก็ทำผิวหน่อยๆอะไรเงี้ย lovely น่ารักอะไรเงี้ยคือแบบว่าโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นนะถ้าเป็นเรื่องของภาพถ่ายอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ดูใส่เข้าไปปุ๊บโอ้โหพี่เป้เหมือนริมไรปะ นะนะนะ โอ้โห เทระเบิดคือเรื่องนี้ต้องให้เขาจริงนะเรื่องของการแต่งภาพด้วยตัว เอ ไอ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้นี่คือเจ๋งมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็มี เอ ไอ Photo Enhance นะคะตัวนี้เนี่ยก็โดยรวมๆของตัว vivo เนี่ยนะคะ part ของ การแต่งรูปก็จะประมาณนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นแบบเออมือถือถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะส่วน Gemini ก็กดอันนี้แล้วคุณก็พูดคุยกับเขาได้แบบนี้นะคะ สวัสดีคุณพูดกับฉันหน่อยสิฉันเบื่อจัง
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้คุยด้วยครับ คุณอยากคุยเรื่องอะไรบ้าง
อยากคุยเรื่องถ่ายรูปสวยอ่ะคุณรู้ไหมว่าถ่ายรูปสวยต้องทำยังไง
พร้อมให้ฟังครับ ถ่ายรูปสวยๆ นี่มีเทคนิคเยอะเลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องแสงครับ ถ้าแสงดีรูปก็ออกมาสวยแล้วล่ะครับ
นี่นะทุกคนก็จะเป็นเรื่องของ Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า นะคะที่มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบห้า นั่นเอง โดยส่วนตัวเราคิดว่ามันก็คล้ายๆเดิมนะ เพียงแต่เพิ่มความลื่นไหลเพิ่ม dynamic เข้าไป แล้วก็ใส่ เอ ไอ เข้าไปแบบบางจุดทุกคนสำหรับเรื่องเกมนะ เราปัดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะมี performance panel นะบอกเราว่า ซี พี ยู เท่าไหร่ จี พี ยู เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีโหมด boost ความแรงขึ้นมา refresh rate ปรับสูงได้นะคะต่างๆ touch sampling rate อยากให้มันเร็วขึ้นขนาดไหนเนี่ยก็ลากออกมา นี่คืออยู่ในโหมดของ Ultra Game Mode นะคะมี motion ก็คือเคลื่อนไหวเพื่อควบคุมซ้ายเปลี่ยนกระสุนอะไรอย่างเงี้ยบล็อกการโทรบล็อกการแตะโดยไม่ตั้งใจต่างๆนั่นเองนะคะนี่แต่ว่ารุ่นนี้มันไม่ใช่มือถือแบบเล่นเกมเป็นหลักไงดังนั้นลักษณะของมันก็จะแบบได้ประมาณนี้ในการเพิ่มพลังแต่ตัวนี้ก็ก็แรงใช้ได้นะไม่ได้แย่เลยนะคะสำหรับตัวของอ่า Snap เจ็ด Gen สาม ก็แรงใช้ได้เหมือนกันและนี่คือ Funtouch โอ เอส สิบห้านั่นเองนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ